หลวงพ่อฤาษีลิงดำกล่าวถึงครูบาอาจารย์ในศิษย์สายหลวงปู่มั่นท่านหนึ่งที่บรรลุพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณครั้งหนึ่งพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีได้เดินทางมาเยี่ยมเยือนหลวงปู่สิมพุทธาจาโรณสำนักสงฆ์ถ้ำผาปล่องอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่แม้ท่านทั้งสองจะสังกัดคนละนิกายแต่กลับเคารพซึ่งกันและกันเมื่อได้พบกันหลวงปู่สิมได้นิมนต์ให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำขึ้นนั่งบนอาสนะที่วางอยู่สูงกว่าแต่หลวงพ่อฤาษีท่านได้ปฏิเสธขอนั่งบนพื้นล่างเสมอกับหลวงปู่สิมอาสนะนั้นจึงถูกปล่อยว่างไม่มีพระรูปใดนั่งแล้วท่านทั้งสองจึงได้สนทนาธรรมกันในเรื่องต่างๆนานาเมื่อสนทนาธรรมกันเสร็จหลวงพ่อฤาษีจึงขอตัวเดินทางกลับเพื่อมุ่งไปยังสถานที่ต่อไปหลังเดินทางออกมาจากถ้ำผาปล่องหลวงพ่อฤาษีได้เล่าให้กับลูกศิษย์ฟังถึงสาเหตุที่ท่านไม่ยอมนั่งบนอาสนะที่หลวงปู่สิมท่านเตรียมไว้ให้แต่แรกท่านให้สาเหตุว่ามีครูบาอาจารย์ในศิษย์สายหลวงปู่มั่นท่านหนึ่งที่บรรลุปฏิสัมภิทาญาณท่านนั่งอยู่บนอาสนะนั้นหากท่านไปนั่งบนอาสนะนั้นจะเป็นการขึ้นไปนั่งเทียบเสมอครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่บังควรอย่างยิ่งครูบาอาจารย์รูปนี้ท่านเป็นพระอรหันต์ทรงคุณธรรมพิเศษยอดยิ่งได้ปฏิสัมภิทาญาณมีความรู้พร้อมในหัวข้อธรรมวินัยอย่างยอดเยี่ยมเป็นเลิศอันเป็นคุณวิเศษที่เรียกว่าเหนืออัจฉริยะซึ่งหาได้ยากยิ่งในปัจจุบันซึ่งครูบาอาจารย์ในศิษย์สายหลวงปู่มั่นที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำกล่าวถึงนั้นก็คือหลวงปู่ตื้ออาจารย์ธรรมโมศิษย์คนสำคัญของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่นเองอ้างอิงจากโครงการหนังสือบูรพาจารย์เล่มสองหลวงปู่ตื้ออาจารย์ธรรมโมพระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์ในยุคปัจจุบันย้อนกลับไปในคราวที่หลวงพ่อฤาษีและหลวงปู่สิมได้สนทนากันที่ถ้ำผาปล่องท่านทั้งสองได้กล่าวถึงหลวงปู่ตื้ออาจารย์ธรรมโมซึ่งตอนนั้นท่านได้มรณภาพไปแล้วและอัฐิของท่านแปรสภาพกลายเป็นพระธาตุหลวงพ่อฤาษีปรารภว่าหลวงปู่ตื้อไปเสียแล้วเสียดายจริงครับหลวงปู่สิมได้ยินพระต่างนิกายกล่าวถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพก็ดีใจจึงถามกลับไปว่าท่านเคยไปเยี่ยมหลวงปู่หรือหลวงพ่อฤาษีตอบแบบยิ้มยิ้มว่าเจอกันครับทะเลาะกันหมายความว่าได้โต้ตอบโอวาทธรรมกันหลวงปู่สิมจึงพูดยิ้มยิ้มว่าหลวงปู่ตื้อปฏิภาณโวหารมากหลวงพ่อฤาษีก็เสริมว่าหลวงปู่ตื้อดีมากครับปฏิภาณเก่งจริงๆยอดจริงๆนี่ได้ตัวยอดปัญญาจริงๆหายากตอบปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างคาดไม่ถึงชอบในปฏิปทาของหลวงปู่ตื้อคือไม่อั้นใครทั้งนั้นเรื่องตอบเลี่ยงคนไม่มีตรงไปตรงมาหายากเสียดายหลวงปู่ตื้อถึงหลวงปู่ตื้อไม่มีรูปแต่ยังมีพิษนะครับฤทธิเดชมีมากหลวงปู่สิมจึงพูดยิ้มยิ้มว่าบางทีหลวงปู่ตื้อจะมาอยู่ที่นี่ก็ไม่รู้หลวงพ่อฤาษีจึงบอกว่าหลวงปู่ตื้อท่านมานานแล้วไม่จ่าหรอกครับท่านมานานแล้วซึ่งก็คือสาเหตุที่หลวงพ่อฤาษีปฏิเสธที่จะนั่งบนอาสนะที่วางสูงกว่าและหลวงพ่อฤาษีท่านก็พูดประเด็นหนึ่งว่าหลวงปู่ตื้อเป็นพระที่น่ารักมากหายากหาไม่ได้แต่ก็ยังมีอยู่ที่นี่ก็ยังมีรูปหนึ่งเมื่อได้ยินดังนั้นลูกศิษย์ที่อยู่ใกล้ๆคอยฟังการสนทนาจึงเรียนถามหลวงพ่อฤาษีไปว่าใครครับหลวงพ่อหลวงพ่อฤาษีก็ตอบว่านี่อยู่ตามถ้ำนี้แล้วไม่ช้าหรอกไม่ช้าก็เป็นหลวงปู่ตื้อรูปที่สอง ที่หลวงพ่อฤาษีตอบเช่นนั้นเพราะท่านหมายถึงหลวงปู่สิมจะได้เป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณเหมือนหลวงปู่ตื้อรูปต่อไปนั่นเองเนื้อหาทั้งหมดนี้นำมาจากโครงการหนังสือบูรพาจารย์เล่มสองหลวงปู่ตื้ออาจารย์ธรรมโมนะครับผมเองพอได้อ่านหนังสือประวัติหลวงปู่ตื้อรู้สึกชอบปฏิปทาของท่านที่ว่าเป็นคนตรงไปตรงมาขวานผ่าซากไม่ต้องเอาอกเอาใจใครถ้าเป็นสมัยนี้จะมีคำที่ว่าธรรมะที่แท้ไม่มีคำปลอบใจพอได้อ่านประวัติหลวงปู่ตื้อคือใช้คำนี้ได้เลยและนอกจากนั้นพอได้อ่านประวัติของท่านก็รู้สึกอินไปกับความมุ่งมั่นในการแสวงหาธรรมของท่านอย่างมากซึ่งทำให้มีกำลังใจในการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิภาวนาเพิ่มขึ้นเลยทีเดียวก็เลยนึกถึงในคราวที่ผมได้สนทนากับครูบากฤษดาสุเมโธวัดสันพระเจ้าแดงจังหวัดลำพูนผมถามครูบาว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาปฏิบัติเพราะต้องเตรียมเนื้อหาอ่านประวัติครูบาอาจารย์ทำให้เวลาปฏิบัติลดลงอยากให้ท่านแนะนำแนวทางครูบาก็บอกผมว่าจริงๆที่เราปฏิบัติอยู่ก็ดีแล้วนะที่เราได้ไปวัดไปไหว้ครูบาอาจารย์ไปทำคลิปต่างๆก็เป็นการปฏิบัติแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็มีอานิสงส์เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนกันก็ปฏิบัติต่อไปปฏิบัติเท่าที่ไหวพอเหตุการณ์ทั้งสองนี้รวมกันผมก็เลยเข้าใจว่าการได้อ่านประวัติครูบาอาจารย์หรือไปวัดไปวาต่างๆก็เป็นเหมือนการปฏิบัติอย่างอ้อมๆที่คอยเสริมในเรื่องการภาวนาของเราไปแล้วในตัวและแถมได้นำเสนอในสิ่งที่อ่านมาและสถานที่ที่ได้ไปให้กับสาธุชนคนอื่นได้รับรู้ก็ยิ่งมีประโยชน์เพิ่มขึ้นไปอีกเรียกได้ว่ามีประโยชน์ทั้งผมและผู้อื่นนั่นเองและหากท่านรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์ก็ฝากกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและสุดท้ายหากท่านใดชอบคอนเทนต์แนวเผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์แบบนี้และอยากให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในธรรมทานนี้กับทางเพจด้วยการอุดหนุนสินค้าต่างๆใน TikTok Shop ของผมโดยเฉพาะน้ำมันไพลทองที่นอกจากจะผสมน้ำอธิษฐานของคุณแม่บุญเรือนแล้วยังนำไปแช่ในพระเหนือพรมเนื้อไพลทำให้เป็นของอธิษฐานของศักดิ์สิทธิ์ใช้นวดใช้ดมใช้ทากลิ่นหอมเย็นชื่นใจบูชาวันนี้จะมีคาถารักษาโรคแถมไปให้ด้วยนะครับฝากอุดหนุนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเมฆวัยรุ่นของพระขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามกราบบารมีหลวงปู่ตื้ออาจารย์ธรรมโมหลวงปู่สิมพุทธจาโรและหลวงพ่อฤาษีลิงดำวิระถาวโรอนุโมทนาสาธุ